สวัสดีค่ะ สาวแป๋มคนโก้จ้า มื้อนี้สาวแป๋มสิพาพี่น้องมากินร้านอาหารพี่เวียดค่ะ เพราะว่าวันนี้เข้าในเมืองแล้วก็
ไม่มี เขาใส่อะไรล่ะ
เดินแล้วก็เหนื่อยแล้วก็หิวข้าวกันแล้วนะคะ
เออโอเคบอกพอแล้ว
ก็เลยต้องหาที่รับประทานอาหารกันแล้วนะคะ
ชิม
ก็
ชิมน้ำซุปชิมน้ำซุปพริกนะคะพริกพริก
ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะเราก็จะเลือกอาหาร
ไม่เหมือนกับพริกขมมากเลยนะ
กลางๆของเรานะคะ ก็คือก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่น้องจ๋า ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวไทยนะคะ แต่เป็นก๋วยเตี๋ยว
อืมน่าอร่อยค่ะ
พี่เวียดนะคะ ในร้านนี้ก็
อ
แต่ก่อนหน้านี้ก็จะมาทานกันบ่อยๆค่ะ
ืม
ก็คือเขาจะมีซูชินะคะ
ซุป
แล้วก็มีแบบที่เป็นซูชิ
สดนัว เยี่ยม
วนเวียนไปด้วยนะคะ คือเรานั่งแล้วก็จับกินได้นะคะ จับสิ่งที่เราต้องการนะคะ อาหารของเขาซูชิหน้านู้นหน้านี้หน้าหลายๆหน้านะคะ ก็จะวนกันไปนะคะ เราสามารถทานได้ แต่ตอนนี้นะคะ คือสาวแป๋มไม่ได้มานานนะคะ คือ เขาเอาตรงนั้นออกไปแล้วนะคะ ไม่มีแบบซูชิหมุนแล้วนะคะ ก็จะมีแบบที่เป็น เขาจะทำเป็นโต๊ะนะคะ เพราะว่าสงสัยว่าเขาจะเปลืองเนื้อที่นะคะ เขาก็เลยเอาออก แล้วก็ทำโต๊ะเพิ่มนะคะ ก็จะแต่ก่อนมากินบ่อยนะคะ แต่เดี๋ยวนี้นะคะ โอ้โฮ ไม่ได้ไปตั้งนานมากนะคะ ก็เลย เห็นความเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ แต่นะคะวันนี้ก็เลยเข้าไปทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็อร่อยเหมือนเดิมนะคะ น้ำซุปของเขาเข้มข้นมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ต่างจากของไทยเราก็คือของไทยเราก็จะมี ลูกชิ้นบ้าง เนื้อเปื่อยบ้างอะไรประมาณนี้ ของเขานะคะก็จะเป็นมีแค่ไม่กี่เมนูนะคะ คือก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เองนะคะ จะไม่มีซีฟู้ดโน่นนี่นั่น ไม่มีเหมือนของบ้านเรา แต่ก็ ทำให้พอหายอยากไปได้ เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวสูตรของเขาก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ถ้า เป็นแต่ก่อนนะคะที่ไปทานนะคะ ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็ราคาประมาณ 9 ยูโร กว่านะคะ แล้วจะถ้วยใหญ่มากๆนะคะ จะได้ถ้วยใหญ่มากๆนะคะ แต่ตอนนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ 14 ยูโรนะคะ 14 ยูโร แล้วเขาทำถ้วยเล็กนะคะ ถ้วยเล็กเนี่ยขนาดนี้แหละนะคะ ก็นะคะอะไรก็แพงขึ้นนะคะเพื่อนๆค่ะ ทุกอย่างนะคะราคาขึ้นหมด ร้านอาหาร อาหารแต่ละเมนูแพงขึ้นนะคะ เป็น ประมาณแต่ละเมนูประมาณ 3-5 ยูโรเลยนะคะ เท่าที่สังเกตนะคะ แต่ก็นั่นแหละนะคะ ทุกอย่างนะคะจะให้คงที่ก็เป็นไปไม่ได้นะคะ ก็ราคาก็จะเพิ่มขึ้นตาม สถานการณ์ นะคะ ตอนนี้นะคะก็ชื่นชมกับก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยๆนะคะ แล้ววันนี้ก็ไปกับเพื่อนนะคะ2คนนะคะ อีกคนหนึ่งอาหารของเพื่อนยังไม่มานะคะ ก็ ทั้งหิวนะคะ ทั้งหิวนะคะ ก็ ไปทีละคำสองคำนะคะ ก็รอนะคะ คือในร้านเขาเปิดเพลงนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เลย ให้ เพื่อนๆได้ฟังเสียง พูดคุยแล้วก็ฟังเสียง ทานก๋วยเตี๋ยวไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาเปิดเพลงนะคะ ก็เลยต้อง ให้เพื่อนๆได้ฟังเสียงไม่สดกันนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศของร้านอาหารนะคะที่เกิตติงเกนนะคะ สาวแปมมาทานอาหารที่เกิตติงเกนนะคะกับเพื่อนนะคะ ก็นานๆได้ออกข้างนอกทีนึงนะคะ เผอิญว่าไปหาซื้อของนะคะ ก็เลยแวะทานข้าวกันนะคะ ใครอยู่แถวนี้นะคะ อยู่ไม่ไกลจากเกิตติงเกนนะคะ ก็แวะเวียนมาได้นะคะ หาไม่ยากเลยนะคะ ร้านนี้ก็อยู่ในเมืองนะคะ พอเดินเข้ามาในเมืองนะคะ ไม่ไกลนะคะ เดินสักแป๊บหนึ่งก็เห็นแล้วนะคะ ยังไม่ได้เข้าไปในส่วนกลางของ ตลาดนะคะ หรือว่าส่วนกลางของ shopping center นะคะ เราก็จะเห็นร้านอาหาร เวียดนามนะคะ ร้านอาหารพี่เวียดนะคะ อยู่ด้านขวามือนะคะ ก็แวะเข้าไปทานได้นะคะ แล้วก็มีซูชิที่อร่อยๆนะคะ ให้เราได้เลือกรับประทานกันด้วยนะคะณตอนนี้นะคะ ผู้คนก็กำลังเดินเข้ามานะคะ ตอนแรกก็คนยังไม่เยอะนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศหรืออากาศวันนี้นะคะ อากาศวันนี้ก็ กำลังดีไม่ร้อนมากไม่หนาวมากนะคะ ก็ สาวแปมก็ขอทานก๋วยเตี๋ยวไปก่อนนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนให้ การรับชมเป็นอย่างดีเลยนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ